ขอเสียงปรบมือนะครับ โชว์จาก Star Hunter Entertainment นะครับ หรือ STH นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับ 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 East Banky จาก Star Hunter Entertainment นะครับ
ไม่รู้อะไรทำให้หวั่นไหว ไม่รู้ทำไม ใจสั่นแบบนี้ ทั้งที่ดูทรงแล้วเราไม่เห็นมี อะไรที่เข้ากัน อย่างเดียวที่ได้รู้คือใจฉันเอง อยู่ดีๆก็ตกหลุมโดยเธอเป็นต้นเหตุ เธอจะทำอะไร เธอจะเป็นอย่างไร ทำไมฉันต้องยอม ไม่มีเหตุผลที่ทำให้ฉันรักเธอ แค่อยากมีเธอยืนอยู่ตรงนี้ก็พอ ได้เห็นหน้าเธอบางวัน ได้ยินเสียงเธอบางที ฉันก็ดีใจ ไม่มีเหตุผลที่ทำให้คิดถึงเธอ แค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ ฉันไม่รู้ว่าทำไม เราจะห้ามมันยังไง ก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล
ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมวันนี้ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ได้มีใครมาสั่งให้รัก ไม่ได้ตั้งใจ มันก็เลยเผลอ ยิ่งใกล้กันยิ่งเห็นแววตาของเธอ ยิ่งทำให้เคลิ้มไป อย่างเดียวที่ได้รู้คือใจฉันเอง อยู่ดีๆก็ตกหลุมโดยเธอเป็นต้นเหตุ เธอจะทำอะไร เธอจะเป็นอย่างไร ทำไมฉันต้องยอม ไม่มีเหตุผลที่ทำให้ฉันรักเธอ แค่อยากมีเธอยืนอยู่ตรงนี้ก็พอ ได้เห็นหน้าเธอบางวัน ได้ยินเสียงเธอบางที ฉันก็ดีใจ ไม่มีเหตุผลที่ทำให้คิดถึงเธอ แค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ ฉันไม่รู้ ว่าทำไมแล้วจะห้ามมันยังไงก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล ฉันไม่รู้ว่าทำไมเราจะห้ามมันยังไงก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล
ขอเสียงคนที่รักโดยไม่มีผลหน่อยครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รางวัลคู่จิ้นแห่งปีนะครับ ได้แก่ คุณวโรดมเข็มมนทาและคุณพานุวัฒน์เกิดทองทวีขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณสยามรัฐออนไลน์อวอร์ดด้วยนะครับ ที่ ให้เราเป็นคู่จิ้นแห่งปีนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ สยามรัฐให้ความสำคัญกับคำว่าคู่จิ้น ให้ความสำคัญกับ คำว่าเพศมากขนาดนี้นะครับ ที่ให้เราเป็นคู่จิ้นด้วยนะครับ ยังไงก็ รักนะครับ <laughs> สยามรัฐ คุณเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เอาซะหน่อยครับ
ซะหน่อยซะหน่อย
ก็ไหนๆก็เรามาในฐานะของเป็นการเป็นคู่จิ้นนะครับผมเรื่องของซีรีส์วายแล้วก็เราเนี่ยก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดแล้วก็ใกล้เคียงกับคำว่า LGBT มากๆนะครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราสองคนขอเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่สนับสนุน community นี้เราเชื่อว่า คือเราอยู่ในสังคมที่มันค่อนข้างจะเปิดกว้างแล้วแหละ แต่เรายังถูกบรรทัดฐานบางอย่างเรายังถูกกรอบบางอย่างที่ยังแบบว่าครอบคลุมตรงนี้ไว้อยู่ คือเราเชื่อว่า community นี้เรา แค่ต้องการไม่ได้ต้องการเขาเรียกว่าไม่ได้ต้องการสิทธิพิเศษ หรือว่ากรณีพิเศษใดๆสำหรับ community นี้เลย เราแค่ต้องการความเท่าเทียม แล้วก็เสรีภาพในการแสดงออกทางความรักอย่างชัดเจน เหมือนคนปกติทั่วไปแค่นั้นครับ ขอบคุณครับ